ก่อนที่เราจะไปแกล้งคนในจุดพักใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาแต่งตัวใหม่กันก่อนนะ ให้เรา search map เลย ดับเบิลยู เค ซี นี่ครับผมนะ แล้วก็ Outfit Design นี่แล้วก็กดอันแรกเลย Epilius นะครับนะอ่าแล้วก็จะขึ้นรูปนี้รูปแรกเลยนะครับ เยสเคอัศวิรัติการ <laughs> ให้เรากดเข้าไปเลยครับทุกคน โอเค เข้ามาแล้วปิดเพลงด้านขวาบนนะครับเผื่อใครอยากจะปิดเพลงนะทุกคนดู โอเค ตอนนี้ก็มีคนอยู่ในเซิร์ฟค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเขากำลังซื้อเสื้อผ้ากันอยู่เนาะดังนั้นเราก็ซื้อของเราบ้างดีกว่านะครับนะ ให้เราไปที่เสื้อสีแดงด้านซ้ายล่างเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวานะ รอบนี้ผมจะไม่เล่นเจ้าแคทสปาเว้ย แต่รอบนี้เราจะเล่นแบบตัวจิบิเว้ยจิบิจิบิอ่ะ เออ นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ผมเล็งตัวนี้ไว้สักพักหนึ่งแล้วเว้ย แต่ผมไม่กล้าใส่เว้ย ผมกลัวมันจะแบบโดนดราม่าเปล่าวะผมว่ามันก็ไม่น่าโดนหรอกมั้งเนาะ เพราะว่าชุดมันก็เป็นชุดใน Roblox อะใน Roblox ในเมื่อ Roblox มันอนุญาตเราก็ใส่ได้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมซึ่งในตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ หกร้อยยี่สิบ Robux นะครับผมโอ้ราคาค่อนข้างดีนะ โอเคดังนั้นเนี่ยขออนุญาตกด buy all เลยนะครับทุกคนโอเคขึ้นมาแล้วนะ ก็ไอเทมก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น สิบเอ็ด ไอเทมเลยนะ ก็ราคาประมาณ หกร้อย Robux นะครับนะ บางไอเทมเนี่ยราคามันขึ้นนะ ก็ให้ทุกคนเช็คดีๆด้วยนะ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดซื้อเลยนะครับผมนะกดซื้อเลย แล้วก็ให้เรากด equip ตรงนี้เลยนะ equip this avatar กดใส่ไปเลย กดโอเคด้วยอ่ะพอหลังจากที่เรากดใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด reset หนึ่งรอบ เอ่อ bubble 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 เหรอ อันนี้เราเราซื้อมาแล้วเนาะ โอเคคุณดูผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนเรากดซื้อไอตัวจิบิใช่ปะไอตัวละครน่ะ เออ เรากด buy all ใช่ไหม ผมไม่ได้สังเกตไว้ว่าในใน list ที่มันให้เราจ่ายเนี่ย มันไม่มีไอ้นั่นเว้ย ไอตัว body ใช่ไหมเนี่ยมันมีแค่ของเว้ย นี่แค่ไอเทมนะครับน้องๆ หกร้อยยี่สิบ Robux เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมเช็คดีๆนะครับว่า body เราเนี่ยมีหรือเปล่านะ นี่ครับ body นะ ก็คือ bundle นั่นแหละนะ เป็น bundle ของอ่า Bubble Chibi นะครับนะ ก็ให้ทุกคนกดซื้อด้วยนะ เช็คดีๆนะครับ ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะ ถ้ารวมๆกันก็ประมาณ แปดร้อย กว่า Robux ปะหกร้อยยี่สิบบ่ไม่ถึงนี่ไม่ไม่น่าถึงปะก็ประมาณเกือบแปดร้อย เกือบแปดร้อย Robux นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมกดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่า นี่กด pay all เลย yes sir bro แล้วก็กด equip อีกรอบนึงนะครับ เพื่อใส่นะทุกคนนะตอนนี้กดใส่แล้ว แล้วก็ให้เราเนี่ยกด reset หนึ่งรอบนะ เออ นี่แบบนี้ดิมันถึงจะคือ ใครที่อยากซื้อของแบบผมนะครับ ก็ลิงก์ map อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมมาอุดหนุนเยอะๆนะครับ คนดูนะ ผมจะได้มี Robux มาแต่งตัวแกล้งคนเรื่อยๆ <laughs> ไอ้เยอะขายของไม่หยุดเลย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอ้ยเป็นไงตัวละครน่ารักจัดโอ้โหเล่นใน วี อาร์ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม pariwat เองนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจเช่นเคยนะครับนะแล้วก็กับตัวละครที่เอ่อเป็นบันนี่นะครับนะ ก็ถ้าเสียงผมเบาไปขอโทษด้วยนะอาจจะเสียงดังได้ไม่ค่อยมากนะครับนะเพราะว่าผมย้ายบ้านนะเสียงมันเลยอาจจะดังไม่ค่อยได้ก็ขอโทษด้วยละกันเนาะแต่ผมก็จะพยายามให้ทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงนะครับนะแล้วก็ใครที่อยากซื้อชุดแบบผมนะครับลิงก์ map ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับเอาล่ะได้เวลาทำตัวหน้ามันเขี้ยวแล้วน้องตอนนี้
เมียว
เงี้ยว
ไอ้หน้าส้นตีน
ชี้
รู้ไม่ค่อยที่จะไหวแล้วเนี่ยไม่ค่อยที่จะเลย
ไปนอนไหม
ทำไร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 
ไม่นอนไม่นอนต้องเหมียวต่อ
เฮ้ยเขาตบยังไงอะทำยังไงอะ เฮ้ยทำไงอะเฮ้ยทำไง
พี่ครับโอ้โห
เฮ้ยทำไงอะ
เฮ้ยพี่ วี อาร์ กี่บาทเนี่ย
ห้าร้อย
วี อาร์ สองบาทอ่ะ
โอ้
มีคนถูกกับผม
อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะอยากได้ตบไข่อ่ะ
เกาพุงให้ผมหน่อยพี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ชี้ไปไปนอนกัน
จมูกให้หน่อย
ผมว่าเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นมิตรกับเรา ยืนไหนกันหมดอ่ะ
ดูดิ
โอ้ยนี่ไง วี อาร์ นี่ไงถั่ว
ฮะอุ้ย
เออลูกเทพย้อนแหละ
โอ้ยเป็นเหี้ย
ร้องโคตรดัง
เออ
รออะไรอะแสบหูเลยเนี่ย
แสบหูมากเลยอะ
อันนี้คืออะไรอะทำไมมันดุกดิกได้ด้วยวะ
เฮ้ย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 เด็กไม่ดี
เฮ้ย
เออกอดก็ได้กอดกอด
เฮียช็อต feel จังเลย
เสียงแสบขี้หูมาก
เออแสบจริง
โอ้ย
ผมจะไม่พูดเล่น
เราวิ่งตามด้วยนะ
เอางี้อยู่เฉยๆเอางี้เอางี้
มีโคตรไวอ่ะ
โดน
โอ้ย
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 ทำไรทำไรทำไรฮะ
โดนทุบดิ
โดนตีตูดโดนตีตูด
ตาเด็ดโคตรตาเด็ดอ่ะ
ดูขำ
ไม่เอาไม่เอา
ให้
เหี้ยเกิน
เฮ้ยเอามาจากไหนอุ้ยขอด้วยอยากได้อ่ะ
ถ้าให้แล้วกูจะหายไหมเนี่ย กูให้มึง
เอาอย่างโอ้ยแล้วมันให้ยังไงอะโดนกู เอาเปล่า ลูกเทพ
ให้ลูกเทพ
ลูกเทพ
เอาไป เอาให้ผิดคน
ผิดคนเอากลับ
เออ นี่มันทำอะไรอ่ะ
ลูกคาง
อ๋อ ตัวนิดเดียวเองด้วย
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เด็กอย่าง
ตบหัวลูกเทพนี่
กระโดดตบหัวลูกเทพอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เริ่มไม่ใช่แล้วลูกเทพเอ้าโดนโดน
โดน
โดน ทำไมมันแสบตาจังวะมาละไปดีกว่า
ไม่เอา
ลูกเทพโดนท้าเด็ก
อ่า เอาแล้ว
ตบหัวตบหัว
ตบหัวโดนตบนี่โดนตบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
น่ารัก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่
โดนนั่นน่ารักปะล่ะโดนดิ
ไม่โดน
นี่ไง โดนนะเอ้าโดนซอยนะ
ซ้ายซ้าย
จุ่ม
ตาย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 
จุ่ม
อะไรข้างหูกลัว
โอ้โห จะถืออย่างนี้ดิน่ากลัวนะ
เล็งเล็ง
สี่เก้า
เอาข้างๆได้ไหม
ยิงยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ที่ลองปืนไปละ
เดี๋ยวไม่เห็นเลย
ได้ดิ
เอางี้เอางี้ขอยืมปืนหน่อยเดี๋ยวเอาเออ
โอ้โหเรียบร้อย
บ้าอำนาจจัด
เอางี้ ถ้าเอาปืนมา
เฮ้ยตัวมันถอยหลังเองถอยวะ
เฮ้ยน่า
น่ารักเหรอเดี๋ยวซอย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 ดิ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหนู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 
โอ้
ซอยซอย
เอ้ย
ซอยขวา
ได้โอกาสแล้วโดน
โดนดิ
เอาอยู่
จากกันนี่
นิ่ง
กูเดินได้ที่ไหนล่ะ
แปดเก้าเก้าสิบ
เม็ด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 
โอ้หนูโอ้หนูมันลูกเกินใช่ไหม
ก็มันใช้อะไรช่วย
อุ้ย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 
อะไร
เหี้ยอะไรเนี่ย
สนุก
ใช้แก้เยติเหรอ
สนุกแหละ
อะไรโด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนลองขึ้นไปขี่ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อล้วงตูดนะผม
เฮ้ย
คุยโดนล้วงตูดมาครับแถมหมอดูแน่
เฮ้ยตัง
เอางี้เอางี้เอาปืนมานี่มา มา เออ
มึงโดนเอาเอาเอามันเย็ดมันเย็ดมัน
เอาทำไมพี่ทำไม่ดีกันใช่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คอนโด